มีฤกษ์ดีนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บมาออกรถสปอร์ตสองประตูมาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไร มนุษย์เงินผ่อนอย่างเรานะคะ พร้อมที่จะเป็นหนี้เป็นสินต่อไปค่ะ มาซื้อรถนะคะ ก็พกน้ำหอมนะคะ ติดไม้ติดมือมาฝากพี่เซลนะคะพี่เซลน่ารักมากดูแลดีมากชื่อพี่เซลแอนนะคะ จิ๊บมาออกรถที่ศูนย์โตโยต้าพิษณุโลกนะคะ จ่ายนะคะไม่ได้ซื้อเงินสดนะคะ อันนี้เป็นเงินดาวน์นะคะล่าสุดพี่ๆอดใจไม่ไหวบอกว่าขอแกะน้ำหอมได้ไหมได้ค่ะ ดีใจมากพี่ๆบอกว่านะคะ เคยเห็นจิ๊บนะคะใน TikTok รู้จักน้ำหอมพรมายาใน TikTok แต่ยังไม่เคยเปิดใจที่สั่งซื้อสักทีดีใจมากที่มีคนรู้จัก และนี่เลยค่ะนะคะรถสปอร์ตสองประตูของเรานะคะที่เรามาออกกันวันนี้นะคะ
เนี่ยพี่จิ๊บเขาบอกว่าอยากได้รถสองประตูสปอร์ตสองประตูเนี่ยพี่จัดให้แล้ว
ที่จริงแล้วเป็นรถกระบะนะคะรถกระบะรีโวนะคะ ไปซื้อใหม่นะคะ เพราะว่ากระบะคันเก่านะคะ เริ่มงองแงและก็ต้องซื้อคันใหม่ค่ะเผื่อลูกค้านะคะ ซื้อน้ำหอมหลายขวดหลายลังนะคะ เราจะได้มีรถกระบะนะคะ ไปส่งลูกค้านะคะ
เปิดกระจกดิ